ลม วงกลม วงกลมทำยังไงคะ วงกลม วงกลม ขึ้นไป กอไก่ หัวลงมา เป็นมอม้า ขึ้นไป เก่งมาก ดีใจไหม ดีใจไหมคะ
ดีใจ
เก่งไหม
มาเรียก
เดี๋ยวฟังพูดก่อน ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ใครสอนลูกคะ
พี่เชน
พี่เชที่ไหน มามิ ใครใครสอนบอกดีๆสิ
พี่เชเอง
พี่เชเองก็สิเก่งแดะลูก ตาแกหลีเดี๋ยว อ่ะ อีกครั้ง อ้าว
ต่อไป
ต่อไป อ่ะ วงกลม
ดมออกมา
อ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ว่าวงกลม อ่ะ เถิบออกมาอีก เถิบ ไม่ ไม่ เถิบระยะห่าง อ่ะ วงกลม
อืม
ขึ้นไป
ไป
เป็นกอไก่ ลงมา ม้วนหัวมาข้างหน้า
ตรง
ลงมา
ดีใจ
ดีใจไหม ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe
ให้
ให้ไม่ใช่
อาเช
ที่ช่อง
ที่ช่องอะไรคะ ได้ดั่งใจ
อะไร
มามี
นี่
ด้วย
ไว้
นะคะ
ฮะ
บ๊ายบาย